กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม ไม่ใช่ Free Fire จะพูด Free Fire ทำไมเรา น้ำลายไหล ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map blox fruits กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็น อี พี แรกนะ ถ้าถ้าอยากให้มี อี พี ที่สองก็ เข้ามาดูและกดไลค์ก็ได้นะครับ เข้ามาดู กันเยอะๆ กำหนดให้สองคน ละกันนะทุกคน ก็ใครเข้ามาดูแล้วก็ที่ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง BB tv กันเช่น โอ้ ดีจัง สุ่มได้ เซิร์ฟคนไทย เมื่อกี้ก็เพิ่งดูวันพีซมา มาสัก ดูถึงตอนที่สามสิบ สี่สิบ สี่สิบสามนะนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ผลโอเปะ โอเปะที่สุ่มมาได้นะทุกคน โอ้ อันนี้อยู่ อ้าว แบต ดี โอ้ย โอ้ย แรงเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ตายแน่เลยทุกคน เฮ้ย ติด ติดว่ะ กดติดนะ ติดนะ ดวงน้ำ มันก็จะมีโอกาสดรอปแว่นนะทุกคน น่าจะน้อยอยู่แหละ ขนาดผ้าคลุมขาวผมยังไม่ได้เลย จะไม่ตีมันละ รีเลือดอยู่นั่น โอ้ย นี่พัก เปิดรูมอีกสักรอบ คนนี้มันใช้มันต้องเปิดรูมนะทุกคน ใช่รูมปะวะ อาจจะเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน มันตียากจังวะ มาช่วยตีใจบอกกันหน่อยเร็ว ใช่ใช่บอกว่า โอ้ย เจ็บนา ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บมันเจ็บ ลดลงมาแล้วมันลดลงมาโอ้ย เอ้ยอยู่บ้านดีกว่า ไม่ตรงไม่ตีมันละห่วย รีเลื่อนมันอยู่นั่นแหละห่วย ให้มันใหญ่ๆ เอ้า ต้องไปติดอีก อืม เอาแล้วอีกตัวนึงไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ ว่ามันก็แรงอยู่นะทุกคน เอ้า หายไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ เปิดอีกรอบหนึ่ง ตัดบ้าน จุ๋ม เน็ตก็อาจจะไม่ดีนะทุกคน ว้า ใช้กับอ่าหมัด แล้วก็ดาบไปด้วยกันคู่กันนะ ก็มีรถแรง ใช้พันอย่างเดียวอุ้ยดอกหมักแน่ ตูม แตก กลายเป็นจุย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นให้ดูนะทุกคน คนนี้ก็ไม่ใช่คนสายโลเกียทุกคนนะ อืม ตัดต้นไม้ โอ้ ผล ผลผลมา โอ้ย โดนบ้านทับ อี กล่องสมบัติ ก็จบแล้วนะทุกคน ก็ถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BB tv กันอีกเช่น ครับ เออ